กล่าวสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame นะอยู่กับผมโปเกมอนนะก็คือชื่อเกมมันของใน store ไทยก็คือ Pocket Incoming นะถ้าเป็น store iOS ก็ Pocket Return นะซึ่งรูปโปรไฟล์ไม่ใช่โปเกมอนนะเป็นรูป จอยนะฮะ Advance นะ Game Boy Joy Advance สีฟ้านะก็มาร่วมสนุกได้นะวิธีโหลดก็ลิงก์โหลดก็อยู่ตั้งแต่ stream แรกในคลิปด้วยนะฮะ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะฮะ10 ตัวละครเบื้องต้นเลยนะฮะที่เก่งแล้วก็โกงด้วยนะฮะ แล้วก็ทำได้ประโยชน์ได้เยอะมากมายนะผมแล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวละครแถมให้ด้วยนะเพราะว่าผมยังแปล skill ไม่หมด เดี๋ยวใน stream นะผมจะแปลไล่ตั้งแต่ ตัว S เลยนะฮะยันตัวเนี่ยผมจะไล่แปลตัว S นะฮะ แปลให้หมดนี่เลยนะผม ใน stream นะ แล้วก็ stream ที่ต่อไปก็จะแปล A ให้หมดเนี่ยว่าตัวไหนน่าใช้ไม่น่าใช้บ้างนะผมเนาะ เอาละครับผมมาที่ตัวละครระดับ S ก่อนเลยนะตัวที่น่าใช้นะผม มันก็มีหลากหลายมากมายนะ ผมขอแนะนำ <coughs> ไอตัวแจกตัวนี้นะ ผมแนะนำเลยนะ ตัวแจกตัวนี้วันที่3นะอันนี้นอกเรื่องนะ ต้องปั้นทุกคนเลยนะถ้าใครไม่ปั้นก็แล้วแต่นะแต่ว่าตัวเนี้ยมันโจมตีหมู่นะ skill มันที่ผมลองใช้แล้วผมจะใช้ให้ดูด้วยนะโจมตีหมู่นะ แล้วพอถ้าศัตรูตายนะโจมตีศัตรูตายไปเท่าไหร่จะเพิ่มเกรดเท่านั้นนะบางทีมันเพิ่มจนเต็มเลยนะก็ใช้ skill ได้อีกทีหนึ่งนะก็มีสถานะ หวาดกลัวต่างๆนะฮะสถานะติด debuff ลดคีลดอะไรเงี้ยผมแล้วก็ ผมแปลแล้วมันแปลกๆนะฮะ เอาเป็นว่าน่าจะเป็นประมาณว่าหวาดกลัวแหละผมแล้วก็มีลด debuff ต่างๆด้วยนะเดี๋ยวลองดู บางทีมันแปลมันเป็นเกมจากจีนเนาะแล้วมาแปลเป็นภาษาอังกฤษก็ต้องขออภัยด้วยบางทีก็ผิดเพี้ยนไปต้องกราบขออภัยตั้งแต่ตรงนี้ไปด้วยนะเอาดูตัวแรกกันก่อนเลยนะ ตัวแรกนะฮะ ไฮเดอร์เดี๋ยวไล่ดูก่อนนะชื่อผมก็จำไม่ได้นะ ผมก็ไล่หาอย่างนี้แหละผมเนาะ พอมันจำชื่อไม่ได้นะ เดี๋ยว เสียเวลานิดหน่อยนะแต่จะมาบอกกันเนาะ มันเป็นมังกรนะฮะมังกรธาตุน้ำนะ ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นน่าจะเป็นมังกรธาตุน้ำนะ นี่ฮะ ใช่ป่าวะ ใช่ป่าวะ ผมจำผิดตัวป่าวะ แต่ตัวเนี้ยมันดีนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ครับ อ่ะเดี๋ยวผมแปลใหม่เลยดีกว่า ไม่เสียเวลา คือตัวนี้มันดี ผมสึกแปลแล้วผมจดไว้ไหนวะ ขออภัยด้วยนะ มันอาจจะเสียเวลาหน่อยนึงนะ ผมจดไปแล้ว ผมจดไว้ไหนจะไม่ได้นะ กีฬาดอสเนี่ยตัวนี้ก็ไม่เป็นไร แปลใหม่เลยครับผม แปลตกหล่นหายไปเฉยนะผม ตัวนี้ก็ ulti นะผม ulti ของเขาก็ จะนะกระโดดขึ้นไปในอากาศและยิงระเบิดน้ำเพื่อโจมตีศัตรูติดต่อกัน เพื่อสร้างความเสียหาย 300% นะฮะ และจำกัด debuff ทั้งหมดจากเป้าหมายออกก็คือล้าง debuff ฝั่งศัตรูออกไปหมดเลยนะฮะ debuff ศัตรูมีอะไรดีๆก็มันจะลบทิ้งไปหมดเลยนะ แล้วก็ความเสียหายนี้จะเพิ่มความเสียหาย critical 80% นะฮะ หากเกิด critical หลังจากการโจมตีครั้งนี้ มีโอกาสจะเข้าสู่สถานะสับสนเป็นเวลา 1-2 รอบนะฮะ ถ้าคิไม่ทำงานความเสียหายของคิสำหรับ skill นี้ จะไปใช้ใน ultimate ถัดไปนะฮะเป็น 2 เท่านะก็ มีทั้งล้าง debuff นะฮะ แล้วก็ เพิ่มความเสียหาย critical 80% ไม่พอ ถ้าไม่ติดคินะฮะครั้งแรกไม่ติดใช่ไหมครั้งที่ 2 ใช้ ulti ปุ๊บมันจะไปทบให้ครั้งที่2ครับแล้วแรงมากตัวนี้แนะนำเลยนะ โกงแรงนะฮะตัวนี้ กีลาดอสนะฮะตัวนี้นะครับผมตัวนี้เลยนะฮะ นี่หน้าตาเขาน้องก็เป็นอย่างนี้นะผม มังกรนะฮะธาตุน้ำนะฮะมีปีกนะผมเนี่ย ต่อไปนะฮะ ต่อไปเป็นตัวนี้นะฮะ ตัวนี้เป็นตัวที่ ยังไงก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นตัวที่ใครจะเติมเงินต้องเติมนะตัวนี้มันเก่งมากแรงมากตัวนี้นะ ผมบอกเลยว่าตัวนี้ เก่งแล้วแรงมากนะฮะ คือ ulti ของมันนี่คือสุดยอดเลยนะ ผมใช้แล้วอะผมเติมไป32 บาทเองนะเติมครั้งแรกอะ แรงมากๆเป็นเป้าเดี่ยวที่แรงมากนะผมเนี่ยมันจะ กระโดดขึ้นไปบนฟ้านะฮะและสร้างระเบิดน้ำก่อนที่จะขว้างไปยังเป้าหมายของศัตรูตัวเดียว สร้าง damage 520% นะฮะบวก SP ATK อีกบวกอีก300นะฮะแล้วก็ SP damage อีก และเพิ่มอัตรา critical ของตัวเองอีก 20% นะฮะ และความเสียหาย critical 40% เป็นเวลา2รอบนะฮะ โคตรเก่งนะแล้วถ้าทำไป11 ดาวแล้วก็เอฟเฟกต์เพิ่มเติมเมื่อโจมตีเป้าหมายด้วยความเร็วที่ลดลงมันจะมี critical เพิ่ม 10% และความเสียหาย critical เพิ่มอีก 15% นะฮะแรงนะตัวนี้เติมนะทุกคนต้องเติมนะผมบอกเลยว่าเกมนี้มันจะเป็นทดลองใช้คือเปิดจริงแล้วนะแต่ว่ามันมาจากประเทศไต้หวันหนีลิขสิทธิ์มาเปิดประเทศไทยเนาะ store ไทยก็อย่าไปเติมเยอะผมย้ำแล้วนะว่าเกมนี้อย่าไปเติมเยอะเติมแค่ตัวนี้พอนะ32 บาทนะ เพราะว่าผมไม่แน่ใจว่าทดลองใช้มันจะเป็นเหมือนซูเปอร์ไซย่าหรือเปล่านะว่าเพราะบางคนก็ไม่ได้ผูก Gmail ก็ เขาเรียกว่าอะไรเงินที่เติมตัวละครไปหายไปแต่ ID ยังอยู่อะไรเงี้ย แต่ Top Serve แม่งก็เติมเป็นพันเป็นหมื่นแล้วนะไปดู Top Serve ได้นะครับ Top Serve เขาก็ไม่กลัวเนาะ คนที่เล่นเกมแนวทดลองใช้มาเนี่ยจะรู้เลยว่ามันเปิดจริงแล้วนะฮะเหมือนเกม Magnum Quest นั่นแหละเนาะ อ่ะต่อไปเป็นตัวที่ ตัวที่3นะฮะ ตัวที่3ก็จะเป็น ไฟฟ้า เพิ่มเกรดนะไอตัวนี้ดีมาก อันนี้เพิ่มเกรดโกงมากนะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นฟลัฟฟี่นะฟลัฟฟี่เดี๋ยวผมหาก่อนฟลัฟฟี่น่าจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นแกะน้อยสีชมพูนะคือร่างแรกมันคือร่างนี้นะครับผมพอ awake มาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นร่างนี้นะครับผมฟลัฟฟี่นะจะเป็นตัวที่สุดยอดมากนะตัวนี้จะเป็นตัวเร่งเกรดนะ ถ้ามีตัวมันอยู่ในทีม ตัวนี้โจมตีไม่ค่อยเท่าไหร่แต่เร่งเกรดได้100นะฮะ100แต้มเลยนะเร่งเกรด100แต้มนั้นน่าจะเต็มหลอดนะ ผมไม่แน่ใจว่า 100% หรือ100แต้มนะแต่มันเขียนว่า100 point นะ คือตัวเนี้ยมันจะเร่งเกรดถ้า จะเร่งเกรดสมมติไม่ใช่ธาตุไฟฟ้าใช่ไหมมันจะเร่งเกรดแบบว่า จะเป็นธาตุน้ำธาตุอะไรก็จะเป็นเกรด100แต่ว่าถ้าเป็นทีมที่มีไฟฟ้าด้วยมันจะเพิ่มอีก100นะตัวนี้เป็นตัวเร่งเกรดที่โกงและดีมากนะน่าใช้มากนะ skill 2ก็ เร่งเกรดนะ เอ้ย skill 2ไม่น่าจะเร่งเกรดนะผมจำไม่ได้แล้ว skill 2มันคืออะไรแต่ว่า skill ulti มันเร่งเกรดนะดีมากนะตัวนี้เป็นตัวที่โกงอีกตัวนึงนะฮะ ถ้าเป็นใช้ในทีมสายฟ้าจะดีมากๆตัวนี้เป็นที่ สมมติผมมีทีมสายฟ้าอย่างตัวเนี้ยอันนี้อันนี้ใช่ไหมอันนี้อันนี้5ตัวอย่างเงี้ยแล้วมีตัวเร่งเกรดอย่างไอตัวเนี้ยนะผม ฟลัฟฟี่นะฮะ รับรองนะฮะ เกรดมานานนี่ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะฮะโจมตีได้ต่อเนื่องปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะตัวนี้จะก็ค่อนข้างหายากนะ หายากอยู่นะฮะ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3แล้วเนาะ ต่อไปเป็นตัวที่4นะครับผมเนาะ ตัวที่4จะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวฮิวเนาะ ฮิวค่อนข้างดีนะฮะจะเป็นธาตุเขียวนะผมเนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ฮิวค่อนข้างจะดีนะฮะ ไม่ใช่สิไม่ใช่ธาตุนี้นะผม เดี๋ยวเอาออกก่อนนะเอาทุกธาตุก่อนนะ มันจะอยู่ใกล้ๆตัวกบนะผม อ่ะ ตัวฮิวตัวนี้นะมันจะมีร่าง1 2 3นะฮะ1 2 3นี่ฮิวได้หมดนะฮิวได้หมดนะ1 2 3แต่อีโวร่างที่3นี่ก็จะเก่งมากนะผมเนาะ แต่เอาร่าง2เนาะเพราะเราอีโวประมาณร่าง2แหละเอาร่าง2ก่อนเนาะ มันเป็นร่างเดียวกันนะ1 2 3นะ แต่คนละชื่อเท่านั้นเอง ร่างนี้ก็จะฮิวนะอัตราการฮิวก็จะมากมากมากเลยนะ เยอะเยอะ ฮิวทั้งทีมนะฮะเต็มหลอดก็ฮิวโกงมากนะตัวนี้ ถ้ายิ่งได้ร่าง3มายิ่งโกงนะก็ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ คือมันจะ เรียกลมฤดูใบไม้ผลิมาเพื่อทำให้พื้นสีเขียวและโจมตีศัตรูทั้งหมดเพื่อสร้าง 100% นะฮะ 100% ของ damage ไม่เท่าไหร่เลยอย่าไปไอตัวฮิวอย่าไปหวังกับ damage มากนะฮะ คือเนี่ย หวังแบบการรักษาดีกว่าและรักษาโปเกมอนฝ่ายเดียวกันทั้งหมดนะที่มี SP ATK 80% นะฮะแล้วก็ HP รักษาเพิ่ม 50% เพื่อให้โปเกมอน2ตัวที่มี HP ต่ำสุดนะฮะ ก็สามารถฮิวได้แรงขึ้นเนาะจาก SP ATK 80 แล้วก็รักษาเพิ่มอีก 50% นะฮะก็ค่อนข้างจะดีนะผม เขาว่าฮิวแรงมากน้องๆบอกมานะตัวนี้ก็โอเคมากๆเลยนะเดี๋ยวถ้าเลเวล11 ก็จาก 80 50% ก็ถ้าทำ11 ดาวก็จะเพิ่มฮิวไป 150% เลยนะฮะ จาก 80 ก็จะเป็น 50% เอ้ย 150 เนาะ ตัวนี้ค่อนข้างจะโกงมี skill heal 2 skill นะฮะผม skill 2 ก็ heal ด้วย skill 3 ก็ heal ด้วยก็อันนี้เป็นตัว heal ที่โกงอีกตัวหนึ่งนะฮะ แต่ว่าถ้าในร่างแรกก็อันนี้ผมร่างแรกก็ฮิวน้อยหน่อยนะฮะ 70% นะผม ร่าง2 80ร่าง3ก็ ร่าง3ก็ 90% นะฮะ ฮิวตามนี้เลยนะผม อันนี้ก็เป็นตัวที่ดีมากนะต่อไปเป็นตัวที่5นะฮะ เอ้ย แลมบรานะฮะ จะเป็นตัวธาตุ เดี๋ยวผมดูก่อนนะ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ ลมเบรนะลมเบร หรือแม่ผมก็จดผิดเนาะ ไม่น่าใช่วะ อ่ะ เดี๋ยวผ่านไปก่อนตัวที่5จดผิดนะตัวที่5ตัวที่5เอาไปตัวนี้ดีกว่านะ ตัวแช่แข็ง นะฮะ ไคโยกอนนะฮะตัวที่5ไคโยกอนนะแช่แข็ง ตัวนี้นะผม มันมีเยอะเนาะนี่ตัวนี้ครับผม เอาไม่ใช่นี่หว่าอาชิคุโน่นะไอชัยกอนคือตัวนี้เนาะ อาชิคุโน่นะฮะ อ่านยังไงวะเนี่ยอ่านผิดเฉยเลย อันนี้ตัวที่5เนาะ อาร์ติคุโน่นะฮะตัวนี้ อ่านผิดขออภัยนะอาร์ติคุโน่นะตัวนี้เป็นตัวที่แช่แข็งดีมากนะผม ตัวนี้ skill นี่ ผมเจอทีแช่แข็งแถวหน้านี่โคตรแบบติดแข็งเลยนะ ตัวนี้โกงในเรื่องการแช่แข็ง เรียกภูเขาน้ำแข็งขนาดใหญ่จากท้องฟ้าและโจมตีศัตรูที่อยู่แถวหน้าเพื่อลด SP Def ของเป้าหมาย 40% นะฮะเป็นเวลา1รอบสร้าง 230% นะโอกาส 40% ที่จะแช่แข็งเป้าหมายเป็นเวลา2 turn นะฮะ ยกเลิกการหยุดนิ่งเมื่อความเสียหายหมดได้รับมากกว่า 35% HP ของมัน ยกเลิกการหยุดนิ่งเมื่อความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับมากกว่า 35% ของ HP ของมัน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้า 11 ดาวแล้วก็จะแช่แข็งเพิ่มเป็น 60% นะตัวเนี้ยผมเจอในโหมด ค่อนข้างจะโดนเยอะนะแล้วก็ลด def ได้ด้วยนะตัวนี้จะแช่แข็งลด def ได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวค่อนข้างจะโกงอีกตัวหนึ่งนะผมเนาะ ตัวนี้ก็แถมให้นะแช่แข็งตัวนี้ก็ใช้ได้ดีอยู่ครับแต่ว่า มันก็ไม่ดีเท่าตัวตะกี้นะอันนี้ก็ ไม่เท่าไหร่นะแช่แข็งเดียวแต่นกเนี่ยแช่แข็งผมโดนไปทั้งแถบเลยแถวหน้านะผมนะ ต่อไปก็ตัวที่6นะ เอนที่สายธาตุไฟนะ ธาตุไฟ ช้าหน่อยนะคลิปนี้ขออภัยด้วย เผอิญว่า แปลแล้ว skill บางทีก็หายไปนะผมจดไว้บางอันนะ ลืมแล้วไว้ตรงไหนนะผมก็มาหาใหม่นะเนี่ย เอนตี้นะฮะก็เป็นตัวที่โกงมากนะธาตุไฟ อยู่ไหนวะ ตัวนี้เจอแล้วนะตัวนี้ ก็เป็นตัวโกงอีกหนึ่งตัวนะที่ ใครมีต้องใช้นะตัวนี้ ดู skill นะโกงไม่โกงดู skill ยาวเหยียดเป็นหางว่าวเลยนะผม ดู skill นะฮะ ใช้พลังแห่งธรรมชาติเพื่อรวมตัวเองเข้ากับลาวาโจมตีเป้าหมายของศัตรูติดต่อกันสร้างความเสียหาย 290% นะฮะ ขณะที่สูญเสีย HP ในปัจจุบัน 15 ไปได้รับเอฟเฟกต์ เนี่ยเอฟเฟกต์อะไรไม่รู้นะ N U N Y I E D I N G นะฮะเนี่ยมันไม่ยอมแปลภาษาให้เป็นภาษาไทยมันแปลภาษาอังกฤษทับภาษาอังกฤษนะฮะก็ประมาณว่าได้รับเอฟเฟกต์นั่นแหละนะฮะ อะไรที่จะสักอย่างนะฮะสร้างความเสียหายมากขึ้นเมื่อ HP ลดลงและเพิ่มความเสียหาย 100% มากเกินไปเมื่อ HP ลดลงต่ำเอาประมาณว่า ผมว่ามันน่าจะเป็นเผาไหม้นะ เนี่ย ได้รับเอฟเฟกต์เนี่ยสร้างความเสียหายต่อเนื่องนะฮะแล้วเมื่อเลือดลดลงนะฮะ จะเพิ่มความเสียหาย 100% นะฮะ ถ้าเลือดต่ำกว่า 30% จะตีแรงขึ้นเนาะเป็นเวลา2รอบนะ ผมก็ไม่เข้าใจมันแปลมาแปลกๆดูนะฮะ เนี่ย ได้รับเอฟเฟกต์สร้างความเสียหายมากขึ้นเมื่อ HP ลดลง และเพิ่มความเสียหาย 100% มากขึ้นไปเมื่อ HP ลดลงต่ำก็คือประมาณว่าเลือดต่ำกว่า 30% มีความเสียหายเพิ่มขึ้น 100% 2 รอบเนาะนอกจากนี้ยังมีเอฟเฟกต์ IGNITE นะไม่รู้อะไรนะฮะ Ignite เนี่ยลาวาหรือเปล่านะฮะเป็นเวลา2รอบเป้าหมายได้รับความเสียหายเท่ากับ 12% ของ HP ที่สูญเสียไปอีกนะฮะ อ๋อ Ignite ก็คือ ความเสียหาย 12% ของ HP ที่สูญเสียไปเนาะ แล้วก็ปลดล็อกนะฮะ Boost Effect Boost Effect ที่ไม่ยอมแพ้ความเสียหายเพิ่มขึ้น HP ลดลงเมื่อ HP ต่ำลงกว่า 40% จำนวนการ boost ถึง 120% อ๋อประมาณว่าถ้าทำ3ดาวได้ HP ตอนแรกไม่ได้ทำ11 ดาวใช่ไหม HP ต่ำกว่า 30% มันก็จะโจมตีแค่ 100% ใช่ไหมแต่เนี่ย HP ต่ำกว่า 40% มันจะโจมตีมากแรงขึ้น 120% 2 รอบนะฮะโอ้โคตรโกงอ่ะตัวนี้แต่ว่า skill มันแปลยากขออภัยด้วยนะถ้าใครฟังไม่รู้เรื่องก็ ขออภัยด้วยเนาะ skill 2ก็ไม่มีอะไรครับผม ส่วนใหญ่ skill 2ก็ประมาณ ไม่ต่างมากกับ skill 1เท่าไหร่นะผมเนาะ แปลงร่างเป็น flame นะฮะเป็นไฟเพื่อโจมตีศัตรูต่อกัน สร้าง 115% และสูญเสีย 10% ของ HP ปัจจุบันในขณะที่เพิ่ม critical 20% 2 รอบ skill 2ก็เพิ่ม critical นะเอาเลือดตัวเองนะส่วนใหญ่ไอ้ตัวนี้มันจะเอาเลือดตัวเองนะ มันจะเอาเลือดตัวเองแบบ ไปทำ damage เนาะ อันนี้ตัวที่เท่าไหร่แล้วนะผม ตัวที่ 6ใช่ไหม6หรือ7วะ ต่อไปก็ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะผม ตัวนี้ก็เป็นตัวโกงอีกตัวหนึ่งนะผม อันนี้ ร่าง2เนาะ เอาร่างนี้ที่คนเขาเปิดได้นะร่าง2ก็ค่อยว่ากันนะแต่ว่าตัวเนี้ยไม่ว่าร่าง1ร่าง2ก็เก่งนะผมตัวนี้เนาะ หมาไฟนะผม มันจะมีร่างไฟร่างปีศาจนะ อันนี้ร่างไฟนะผม มันจะมี2ร่างเนาะเนี่ยไฟกับอันนี้เนาะปีศาจ ตัวนี้ค่อนข้างจะโกงนะอันนี้ อันนี้ก็ เรียกฝูงสัตว์เพื่อโจมตีศัตรูทั้งหมดนะเพื่อสร้าง 120% นะและขโมย def นะขโมย def 20% นะ power def นะ 20% และ speed def อีกนะครับผมก็คือขโมยทั้ง def กายภาพแล้ว def เวทนะสายป้องกันเวทนะ จากศัตรูทั้งหมดในอัตราส่วน1:2นะและกระจายไปยังพันธมิตรก็คือเอามาให้พันธมิตรทั้งหมดเท่าๆกันนะโปเกมอน2รอบนะเท่าๆกัน2รอบเนาะ เพิ่มแวมไฟธาตุมืดนะ แวมไฟธาตุมืด 20% ของโปเกมอนธาตุมืดเป็นเวลา2รอบนะ ก็คือแบบดูดเลือดน่ะ เพิ่มแวมไฟธาตุมืด 20% ของโปเกมอนเนาะดูดเลือดได้ด้วยนะ ไอตัวนี้จะเป็นตัวดูดเลือดนะแล้วก็เพิ่มขโมย def มาเป็นของฝั่งเรานะ เอาขโมยมาให้กับทีมแท้งเนี่ยยิ่งดีมากเนาะ ส่วนตัวที่8ตัวนี้นะผมเป็นตัวที่น้องบอกว่าเก่งมากเหมือนกันนะแมกมาเป็นพวกเผาไหม้นะตัวนี้ เนี่ยธาตุไฟจะเยอะหน่อยนะ อันนี้ก็ ยิงเปลวไฟร้อนใส่เป้าหมายศัตรูในแนวหน้า สร้าง 240% และเรียกความเสียหายทั้งหมดที่เกิดจากเอฟเฟกต์ burn นะฮะ burn ก็คือความเสียหายทั้งหมดเกิน 1,000 ของ SP ATK ของตัวเองนะ หากเป้าหมายยังมีชีวิตอยู่จะเพิ่ม stat burn อีกชุดหนึ่ง ให้มีความเสียหายนะฮะเพิ่มขึ้นอีก 40% 2 รอบนะฮะ สูงสุด 5 ครั้งนะฮะเป็นเวลา 2 รอบ ผม สุดยอดไหมแล้วก็ถ้าทำ11 ดาวผลเพิ่มเติมเพิ่มความเสียหายการเผาไหม้เพิ่มอีก 20% เพิ่ม stack การเผาไหม้อีก1 stack ถ้าเป้าหมายไม่ถูกทำลายให้ล้มลงนะฮะอันนี้คือแรงมากแล้วเก่งมากนะเผาไหม้แรงมากแมกมานะโคตรสุดๆไปเลยนะ ต่อไปตัวที่ 9 เนาะ ตัวที่ 9 จะเป็นตัวนี้ครับผม มันมีตัวเยอะเลยครับผมแต่ผมแนะนำไม่หมดไม่หวั่นไม่ไหวนะมันเยอะมากนะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวแท้งนะผมเนาะ แต่เอาเฉพาะเด่นๆช่วงแรกๆมานะผม นี่ตัวนี้ร่างงูนะฮะ ร่างงูจะมี2ร่างนะฮะแต่เราเล่นเราดู skill ร่างนี้ก่อนนะ ร่างงูร่าง2นี่เดี๋ยวดูก่อนนะ เห็นไหมร่างงูร่าง2นี่อันนี้ def 160ใช่ไหม นี่ถ้าร่าง2 awake แล้ว def 200นะ เรามาดู skill ร่าง2ดีกว่าเพราะผมเชื่อได้ว่า evo ร่าง2ทุกคนทำได้อยู่แล้วเนาะ ร่างนี้จะเก่งกว่านะ สติ๊กมองไปรอบๆแล้วรีบวิ่งไปหาศัตรูทั้งหมดเนี่ยสร้างความเสียหาย 170% นะยิ่งช่องว่างระหว่าง speed ของตัวเองกับเป้าหมายใหญ่ขึ้น นะยิ่งสร้างความเสียหายนะได้มากเท่านั้นนะก็ speed เรานะถ้ามากกว่าศัตรูยิ่งทำความเสียหายได้มากนะถึง 30% เลยนะผมเนาะก็เป็นตัวที่ ดีนะตัวนี้ มันหนามันแข็งนะครับผมแล้วก็ ยิ่ง speed เราห่างกว่าศัตรูเมื่อไหร่ยิ่งโจมตีแรงขึ้นเท่านั้นนะ 30% นะ ตัวนี้ก็ดีมากนะผม แนะนำนะตัวนี้ แล้วก็มีตัวแท้งอีกนะตัวที่10นะผม นี่ ตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่าสายแท้งสมควรต้องมีนะ นี่ตัวนี้นะผมตัวที่ชื่อว่า แอรอนนะแอรอนนะ นี่ตัวนี้ก็ ทุกคนต้องมีนะอันนี้มันมีทั้งเพิ่ม def นะแล้วก็ มีโล่พลังป้องกันตัวเองด้วยนะผมเนาะ ตัวนี้คือนะฮะ ใช้ร่างกายที่แข็งเหมือนเหล็กเนี่ยพุ่งเข้าใส่เป้าหมายของศัตรูติดต่อกันสร้างความเสียหาย 260% นะ สร้างความเสียหาย 260% นะ แล้วก็พร้อมเพิ่มPDEF ก็คือพลังกายภาพเนาะ เพิ่มพลังกายภาพเพิ่ม def พลังกายเนาะ def กายภาพเนี่ยของตัวเอง 80% เป็นเวลา2รอบ2 turn นั่นแหละนะ แล้วก็ให้โล่เหล็กแก่พันธมิตรทั้งหมดนะ 350% ของ พลังกายของแอรอนนะแอร์กอนนะ 350 ของ def ของแอรอนเนี่ยเป็นเวลา2รอบนะ แล้วถ้าปลดล็อก 11 ดาวนะ มันจะเพิ่มค่าความแข็งแกร่งของโล่นะอีก 400% นะผมเนาะ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เป็นตัวแท้งใช้โล่ได้ดีมากเนาะ แล้วมันก็จะมีอีกหลายตัวเยอะแยะไปหมดเลยครับผมที่ผมไม่ได้เอ่ยชื่อมาก็มีประมาณ 1 2 3 4 ชื่อ 5 ชื่อนะอันนี้ก็เป็น 10 ตัวละครนะที่เก่งแล้วดีมากเนี่ยมันมีอีกหลายตัวเยอะแยะไปหมดนะครับผมเนาะ ที่ยังไม่ได้แปลนะฮะ ไม่แน่พรุ่งนี้ผมอาจจะแปลก็ได้เนาะ แปลแบบยาวๆไปเลยนะผม มันจะมีร่างนี้อีกนะผมเดี๋ยวผมหาดูก่อน มันจะมีร่าง นี่ฟินิกไฟก็เก่งนะมอเตสนะตัวนี้ก็เก่งนะ มันจะมีอีกร่างหนึ่งนะผมที่ผมหาไม่เจอ เสือใช่ไหม ใช่ว่ะ ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่เก่งนะผมเนี่ยนะ นี่ท่าสายฟ้าอีกตัวหนึ่งแถมให้นะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะผม ใครมีตัวแนะนำเก่งๆก็มาบอกเพื่อนใน stream ได้นะในคลิปก็ได้ใต้คลิปก็ได้นะ ปล่อยพลังแห่งสายฟ้าและบินขึ้นไปท้องฟ้าก่อนที่จะส่งกรงเล็บอันตรายไปยังเป้าหมายของศัตรูในแนวหน้าสร้าง 200% นะโดยมีโอกาส 40% ที่จะทำให้ ศัตรูเป็นอัมพาตนะเป้าหมาย2รอบหากเป้าหมายเป็นอัมพาตอยู่แล้วจะติดสตันนะฮะ เพิ่มเอฟเฟกต์เมื่อ ไลคูนะหรือว่าลาอิคุนะโจมตีเป้าหมาย มีโอกาส 30% ทำให้เป้าหมายเป็นอัมพาตอีกด้วยนะอันนี้ก็ติดชาติดอัมพาตเนาะ skill 2ก็ติด อัมพาตติดชาอะไรประมาณนี้นะ ก็ตัวนี้ก็ตัวเป็นตัวที่ดีมากเหมือนกันในตัวหนึ่งนะผม แล้วไอ้ตัวที่ใครไม่มีตัวฮิวนะเริ่มต้นนะผมก็แนะนำนะ มังกรสามหัวนี่ก็ดีนะ เนี่ยมังกรสามหัวนี่ก็โกงนะฮะ ตัวนี้ก็โกงใครมีก็ มันมีตีทะลุ def ด้วยนะมังกรตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ตีทะลุ def ก็แถมให้ไปเลยเนาะ อย่าลืมนะตัวนี้เนี่ยนี่ มังกรสามหัว ล่างนี้นะเก่งมากนะ แล้วก็ใครไม่มีตัวฮิวนะเบื้องต้น ถ้ามีตัวระดับ A ฮิวตัวนี้นะ อันนี้เป็นร่างแรกมันนะ พอ awake มาพอ evo มาก็เป็นร่างนี้ร่างนี้จะให้โล่แล้วก็ฮิวได้ด้วยนะก็พอสมควรอยู่ได้ผมใช้อยู่ อ่ะตอนนี้ผมก็จะมาให้ดูอันนี้นะ ผมใช้ดู damage ตัวนี้นะฮะ จะให้มาดูตัวที่ผมแนะนำไปนะที่แจกวันที่3เนี่ยคือตัวนี้นะผม เราใช้ skill ไปก่อนนะนี่กบนะที่ผมแนะนำไปนะ กบตัวนี้ต้องซื้อนะฮะ 3,000 บาทนะ อันนี้คือตัวฮิวนะที่ผมบอกไว้ตัวฮิวระดับ A ที่ใช้ได้อยู่ครับผม นี่ตัวนี้ตัวแจกแล้วก็ตัวแจกวันที่7นะตัวแจกวันที่7จะเป็นตัวที่ดีด้วยนะผมอย่าลืม อันนี้เล่นให้ดูนะผม ไอ้ด้วงนี้ไม่ค่อยดีครับด้วงมันเบามากนะผม แต่ผมไม่มีตัวเปลี่ยนก็เอาตัวนี้มาใช้ก่อนนะ เกมนี้ดีนะระบบทุกอย่างแบบเยอะแยะมากมายมี reset ตัวละครด้วยนะ เล่นแล้วสนุกนะเกมนี้ เดี๋ยวผมจะให้ใช้กบต่อยให้ดูนะ ต่อยตัวนี้ให้ดู ใครดูนะกี่หมื่นนะ 75,000ผมเนี่ยขนาดด่านยากสุดนะเนี่ย 75,000นะกบต่อยนะผมเห็นไหมเป็นตัว damage เป้าเดี่ยวที่แรงมากนะผม แล้วก็ไอตัวเนี้ยเห็นไหมถ้าใช้ skill ที่3เนี่ยผมมันจะ ยิ่งฆ่าได้เยอะเท่าไหร่เกจ mana ตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นอีกเผลอๆฆ่าได้หมดเนี่ยมันก็ จะใช้ถ้าไม่ตายได้อีกครั้งหนึ่งนะผมนะ คอยดูนะตัวที่แจกวันที่3นะเห็นไหม ฆ่าตายหมดปุ๊บเกจ mana เพิ่มขึ้นเต็มหลอดเลยนะผมนะ นี่ประมาณนี้ skill 2กบมีโอกาสติด stun นะลด speed ด้วยนะ นี่เราก็ใช้ท่าไม่ตายไปอีกนะ มันจะมีสถานะ เยอะอยู่ครับตัวนี้แต่ว่าไม่ค่อยติดว่ะตีบอส แต่มันจะติดสถานะเยอะอยู่เหมือนกันนะตัวนี้ แต่เจอบอสหนามากสถานะตีไม่ติดเลยนะ เดี๋ยวผมค่อยหาตัวละครมาเปลี่ยนอีก2ตำแหน่งนะ โอ้โหโดนไป60,000ดอกเดียวตายครับผม แล้วตัวที่ตายเป็นตัวที่เป็น damage หลักผมด้วยมันไม่ยอมยิงตัวอื่นนะผม ไม่ยอมยิงตัวอื่นไม่ยอมมายิงตัว damage หลักผมด้วยนะผม ผมเล่นให้ดูเฉยว่า damage มันเท่าไหร่นะเพราะว่าผมผ่านแล้วแหละด่านนี้ นี่ฮะตัวฮิวมันใช้ได้นะผม โอ้มันล่อ damage หลักผมไปแล้วนะจบข่าวเลย ตายไหมไม่ตายด้วย ทำไงครับผม ulti มันมาแล้ว ยังครับเนี่ยโล่ช่วยได้นะ ถ้าเป็นพวกโจมตีธรรมดาเนี่ย skill 1 skill 2อะโล่มันก็ไม่แตกนะ แต่ถ้าโดน ulti เนี่ยโล่แตกแน่นะผม นะผมก็สร้างโล่นะตัวนี้ระดับ A ก็เอามาใช้ได้นะก็ ไอตัวที่แถมมาแล้วก็ไอตัวกบนะแรงมากนะก็เล่นให้ดูเป็นแบบอย่างเนาะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะที่รับชมคลิปแล้วก็อาจจะพูดกระอึกกระอวนนะว่า มันตัวละครมันงงนะครับผมแล้วก็แปลลำบากด้วยนะ ก็แปลคร่าวๆมาให้เพื่อนๆสำหรับคนอยากเล่นเกมนี้ก็ใครมีก็ไปอัพได้แล้วจะมีตัวละครอีกเยอะแยะมากมายนะฮะ สำหรับสาย S นะ ยังไงก็ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยมาที่นี้ก่อนนะผมเนาะเจอใหม่คลิปนี้ก็คลิปหน้าก็ค่อยว่ากันนะผม ยังไงคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะสวัสดีครับผม
Let it go, another soul that's